นี่มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ Idol Exchange
ดีใจครับผมก็จริงๆแล้ว BKC กับ Idol Exchange ก็เหมือนเป็นอะไรที่คู่กันมาสักพักแล้วครับผมแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเพราะว่าก็จะมีการเรื่องของประมูลรูป
ใช่ครับ ประมูลรูป
ประมูลรูปของพวกเราด้วยที่จัดเป็นเอ่อ Hall of Fame เมื่อ
ใช่ที่อยู่บนแกลเลอรี่ใช่ไหมใช
ใช่บนแกลเลอรี่เมื่อประมาณ
่
สาม เดือนที่ผ่านมาครับผมตอนนี้แฟนคลับก็จะมีโอกาสเออได้มาประมูลรูปของพวกเราไปด้วย
เอออ่ะพี่ฟ้าครับ
ครับผมก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มา เพราะว่าอ่าทั้งหนึ่งทั้งงานจะดีสองได้เจอกับทุกคนที่น่ารักแบบนี้ แล้วเราก็คิดถึงทุกคนมากๆครับผม
ครับผมมัน Idol Exchange มันก็เหมือนเอ่อจุดเริ่มต้นนะครับของการ run วงการ T-Pop แหละนะครับผมได้เห็นน้องๆเอ่อเอ่อวงการเพลงป๊อปเอ่อวงเกิร์ลกรุ๊ปวงบอยแบนด์เนี่ยได้มาเอ่อทำการแสดงที่นี่นะครับ แล้วก็เราเองเราก็มาทุกๆเดือนเลยนะครับผมปรับเปลี่ยนมากับค่าย Star Hunter เรา รอบนี้เนี่ยก็ไปถึงเอ่อถึงคราวของ BKC นะครับ เอส บี ไฟว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ก็จะทำเต็มที่แหละครับ แล้วก็อีกอย่างที่บอกคอปเตอร์บอกไปก็คือวันนี้เราจะประมูลภาพนะครับผมที่โหโชว์อยู่ตั้งหลายเดือนนะครับผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้เอากลับไปชื่นชมกันที่บ้านด้วย
มีแอบไปส่องส่องยอดมูลค่าบ้างไหมคะในแต่ละ
ยังไม่รู้เลยครับผม
ยังไม่ยังไม่ได้
ก็มา
ใช่
มารอลุ้นมาตื่นเต้นพร้อมกันวันนี้ทุกคน
อ่า
ครับผม
แล้ววันนี้เราเตรียมโชว์อะไรมาให้แฟนๆได้ดู
ก็หลักๆเราก็จะทำเนี่ยแหละครับสร้างความสุขให้กับแฟนๆนั่นแหละ แต่ว่าก็เออเราก็จะร่วมประมูลด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโชว์เราก็จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเราจะเน้นไปทางเอ่อ
ให้หายคิดถึงให้หายคิดถึง
สะเอ่อให้หายคิดถึงมากกว่าใช่
ใช่
เป็นไงคะวันนี้จะเอายอดสักเท่าไหร่ดี
โอ้ยเราเราเรา
ตั้งเป้าไว้ไหม
มันจริง ๆ มันแล้วแต่เลยอ่ะ
เราไม่ใช่เราไม่ได้คาดหวังว่ายอดต้อง
สามสิบบาทสี่สิบบาทก็เอาคือมันมันเป็นการเอ่อเนี่ยเนาะแล้วแต่เอ่อทำบุญ
ใช่ ทำบุญทำบุญ
ใช่ครับ
อ่ะเนาะอืม
คือไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วครับผมแค่ทุกคนได้มาร่วมสนุกได้มาทำบุญพร้อมๆกับเราก็แค่นี้ก็มีความสุขมากๆแล้วครับ
ครับ
อย่างโชว์อ่ะเราจะมีความพิเศษอะไรยังไงไหมกับแฟนคลับที่นะ
เมื่อเมื่อกี้
ก็ร้องเพลงแหละปกติหมายถึงว่าก็มอบความสุขปกติให้กับแฟนๆไป
ไม่ใช่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วร้องเพลง
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นงานแบบว่า stage เล็ก ๆ ที่แบบว่าเราอยากจะมาพบปะกับทุกคนมากกว่าอยากมามอบความสุขให้กับทุกคน
ได้วันนี้ได้เจอแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีใจมากครับผมคือไม่ได้เจอหน้าเจอตาแบบมากขนาดนี้นานมากแล้วอะครับ
เยอะ สี่สิบหกปีได้
ประมาณสี่สิบหกวันก็ก็นานหลายเดือนเหมือนกันนะครับที่ที่เราไม่ได้มารวมแบบมาเจอกันอย่างนี้
อะไรเดือน ใช่
ก็ดีใจครับผมที่ได้เจอทุกคนจริง
อย่างเวลาพวกเราไปไหนก็ยังมีแบบแฟนคลับต้อนรับหนาแน่นเนืองแน่นตลอดเลยเนาะรู้สึกยังไงบ้างไม่เคยแบบห่างหาย
ๆก็ตอนนี้ห้าปีแล้วเนาะจะจะห้าปีแล้วอะ
ก็ขอบคุณแหละครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าคอย support พวกเรามาเสมอ แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราในเส้นทางนี้มาโดยตลอดนะครับผมก็
ใช่ ใช่
เขาพวกเขาเหล่านี้แหละคือกำลังใจแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้เราอยู่
สิ่ง ใช่สิ่งที่เรา อยู่ตรงนี้ก็คือพวกเขาทำให้เหมือนกัน
อย่างตอนนี้มันเริ่มใกล้ชิดอะไรได้มากกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงเรายัง
จริงๆก็ยังมีมาตรการในเรื่องของการนี่อยู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าถึงว่าตอนนี้แบบว่าจะมีวัคซีนที่เปิดตัวแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้เริ่มอนุมัติในการฉีดแต่ว่าเพื่อโดยหมายถึงว่าถึงตัวประชาชนทั่วไปอะไรเงี้ยผมก็ยังคงต้องระวังอยู่ถึงว่าช่วงนี้มันจะแบบว่าซาไปแล้วแต่ว่ามาตรการเรื่องของการ social distancing หรือว่าการแบบว่าป้องกันตัวเองเบื้องต้นเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องความจำเป็นอยู่ด้วยครับ
แต่ก็เลยติดกันแบบพอประมาณเนาะ
ใช่ครับก็ยังก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่าเหมือนแฟนคลับทุกคนก็จะรู้นะครับผมแฟนคลับก็จะไม่ไม่ใส่แมสแล้วก็
ใส่แมสทุกคนใส่แมสแล้วก็มีระยะห่าง
ไม่ได้มาไม่ได้มาแตะมือเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้ว
อืมใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ต เอฟ ซี ไฟว์ ค่ะ
ก็หนึ่งเลย
โอ้ยยังจะหวังอีกเหรอ
ไม่
ฟังดิก็เป็นแฟนเขาถามมา
ไม่สีเต้ตอนเขาบอกว่าจะมีรวมอยู่นะ
อ๋อเหรอเหรอ
คือหนึ่งเลยรอสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น
ใช่
แล้วก็ต่างคนต่างทำงานในสายตัวเอง แล้วก็เหมือนเหมือนกับถ้ามีโอกาสเราก็จะมารวมกันนะครับก็ต้องรอโอกาสดีๆครับ
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้
อืม
ต่างคนก็ต่างแบบไปตามทางของตัวเองครับ
คือปีเนี้ยเราสังเกตได้ชัดเจนเลยครับว่า เอส บี ไฟว์ ทุกทั้ง ห้า คนเนี่ยเขามีจุดยืนเรื่องการสร้างผลงานละครกันหมดเลย
ครับผมครับ
รวมถึงผลงานภาพยนตร์ด้วยในทุกๆสายงานเนี่ยเราก็พยายามกระจายกระจายกันนะครับ ตลอดเวลาที่เราเป็นศิลปินมาเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้แสดงละครนู่นนั่นนี่เนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากระจายการแสดงละคร
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอช่วงตอนเบาเนี่ยเดี๋ยวมีได้เจอกันครับ
ถือว่าเป็น ใช่ถือว่าเป็นช่วงที่แบบได้ได้แสดงเยอะมากเลยนะเป็นเป็นงานแสดงที่เยอะมากเลยช่วงนี้ครับ
ครับ
แล้วพอได้แสดงละครเยอะขึ้นเยอะขึ้นบอกว่าเริ่มรับงานละครมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกชอบงานละคร
จริง ๆ แล้วพวกเราชอบทุกอย่างอยู่แล้วครับที่เป็น
ชอบทุกอย่างครับ
ที่เป็นแบบสายงานนี้
โลภโลภ
ชอบทุกอย่างครับ
โลภโลภ
ไม่ก็คือพวกพวกเราทำได้หลายอย่างมากกว่าครับ
ใช่คือจริงๆแล้วว่าสโลแกนค่ายของเราก็แบบว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเหมือนกับเราทำ entertainment หมายถึงว่าตัวศิลปินเองทุกคนต้องสามารถทำได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่ทางใดทางหนึ่งทุกคนต้องมีความสามารถรอบด้านยกเว้นแต่เฉพาะบางคนที่แบบเขาเห็นจริงๆว่าเออถ้าเขาเหมาะสมกับตรงไหนที่ค่ายเราจะดันไปทางนั้นมากกว่าก็จะมีจุดยืนที่ชัดเจนเหมือนกันว่าค่ายเราจะดันทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย
Entertainment เฉพาะสายเลย
แล้วพัฒนาตัวเองแบบว่ายังไงกับการแสดง
การแสดง
ที่ว่าที่เริ่มชอบมากขึ้น
ตั้งใจเรียนหรืออะไรมีเพิ่มไหมเรียนเพิ่มเติมหรืออะไร
ก็มีเรียนเพิ่ม
ก็มีฝึกอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราก็มี acting coach ของค่ายอยู่แล้วด้วยครับผมก็มีการโค้ชเรื่อยๆอยู่แล้วเมื่อจะมีโปรเจกต์ใดๆหรือว่ามีละครใดๆก็จะต้องคอย train คอยโค้ชแล้วก็มีการแบบว่าเวลามีละครเรื่องใดใหม่ๆมาก็จะมีการส่งบทให้นักแสดงก่อนอยู่แล้วประมาณเดือนหนึ่งก่อนถ่ายทำเสมอครับ
โอเคสุดท้ายค่ะฝากงานวันนี้
ฝากงานจ้า
ครับผมก็ฝาก Idol Exchange นะครับผมก็เป็นเวทีที่เรียกว่าอยู่คู่กับพวกเรามานานแล้วก็น้องๆ Idol หลายๆกลุ่มด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกคนนะครับผมก็สามารถแบบว่ามาให้กำลังใจ Idol ที่คุณชื่นชอบได้หรือว่าให้กำลังใจพวกเราได้ผ่านเวที Idol Exchange นะครับผมครับ
โอเคขอบคุณลูกน้องชายสุดที่รักนี่ครับ
เออ insert ก่อนนะลูก insert ก่อน insert insert
ติดต่อสายโลก
มากเลย